แต่มันแรงนะ แรงคือมันแรงเนี่ย เอาเหรอแต่ของสู้เหรอ จังหวะนี้
Has taken objective Bravo one.
เต็มเลย
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ยไง
Sector Alpha is under enemy control.
แปะ แปะ ไปละ เออรถระเบิดไปละ นะครับโอ้ยได้สองตัว เนี่ย
Engaging at objective Bravo two.
เนี่ย ไหนไหนไหน โอเค พวกหิวคิวเล่นข้างบนเหรอเล่นข้างบนเหรอหิวคิวกันเหรอไอ้พวกนี้ แปะแปะไปละ แปะสองลูกปึ้งนั่นแหละรถพังลาก่อนเลย กันให้แบบสุดๆละเต็มที่เต็มที่มาก กันไซส์แบบเต็มที่มาก เออกันไซส์เต็มที่มาก
Advise. Enemy troops are attacking objective Delta two.
ไม่เป็นไร เอาล่ะสวัสดีครับอยู่กับผม Makoto เช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคลิป akm หนึ่งร้อยห้า Kill ซึ่งปืนที่ผมใช้ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น akm กระบอกนี้เลยครับเป็น akm แต่งเจ็ดสิบนัดนะ ในส่วนของ Build ครับหลักๆแล้วตัว Barrel เนี่ยผมจะใช้เป็น Transcended Long Barrel เพราะว่าไอ้ สองตัวที่มันยาวกว่านี้จะเป็น Practical Long Barrel กับ Beaver Long Barrel เนี่ยครับถึงมันจะได้ Range กับ Control แล้วก็ Stability มากขึ้นก็จริงแต่ว่าในส่วนของ Handling กับ Accuracy นะมันจะหายไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกใช้ Transcended Long Barrel นะครับแล้วก็มันใส่แผ่นได้ห้าแผ่นด้วย ในส่วนของ Combo เรื่อง Control ครับ ในส่วนของ Muzzle เนี่ยก็ผมใช้เป็น Horizontal Compensator นะตัว Bastion นี้ถ้าใครรู้สึกว่ามันดีดขึ้นบนเยอะเกินไปอยากได้ อยากได้แบบว่าลดแรงถีบแนวตั้งแล้วก็ลดแรงถีบแนวนอนเนี่ยโอเคแล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Sandstorm ได้นะครับแต่ผมถนัดเป็น Horizontal นะ ในส่วนของ Foregrip ครับผมจะไม่ได้เลือกใช้เป็น อาร์ เค Foregrip แบบที่ผมใช้ในกระบอกอื่นเพราะว่าปืนนี้เนี่ย handling ต่ำมากผมต้องการอ่า accuracy ในการ hip fire ไม่ เอ ดี เอส ขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็เลยเลือกใช้นี่ เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ยู Angle Combat Grip นะครับเพิ่ม accuracy แล้วก็ลดแรงถีบทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย ในส่วนของ Max ครับว่าแน่นอนผมใช้เจ็ดสิบนัดเพราะว่ามันยิงมันมากจริงๆแล้วสี่สิบนัดเนี่ยครับมันก็โอเคนะเราสามารถยิงปิด สองถึงสาม ตัวได้ในหนึ่ง แม็กได้ก็จริงแต่ว่าในคลิปนี้ผมเน้นเอามันผมก็เลยใส่เป็นเจ็ดสิบนะครับถ้าเป็นสี่สิบเนี่ยเราก็จะลดเราก็จะเพิ่ม handling นะครับระยะเวลาในการเข้า scope กับ reload เนี่ยได้พอสมควรเลยก็อันนี้อยู่ที่คนชอบเลยครับ ในส่วนของ Rear Grip นะครับผมเลือกเป็นอ่า เอ เค เอ เค Heavy Tower Grip เพราะว่ามันได้ stat เยอะ แล้วก็ตัว Grip Mouse เนี่ยผมใส่เป็น Stable ครับ Stock นะครับผมพานท้ายผมใส่เป็น ยู อาร์ Spec Ops เหมือนกับกระบอกอื่นที่ผมแต่งหลักๆเลย มันจะได้ Control กับ Stability ครับ ก็แต่ว่าถ้าใครอยากได้ Handling เพิ่มเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้นะครับผมลด Accuracy ลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ลด Control แต่ว่าได้อ่า Handling เยอะเลยตัว Skeleton Stock ครับ ในส่วนของ Scope ผมใส่เป็นคูณสองนะครับ เพราะว่าระยะใกล้เนี่ยเราจะไม่ได้ เอ ดี เอส เราจะ Hip Fire เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราใช้กล้องเป็นคูณสองได้ครับ ตัว cap นะครับที่ปิดตัวที่ชักเนี่ยก็ใส่มาก็ดี มันจะเพิ่ม handling ได้ครับ ในส่วนของแผ่นที่เหลือนะครับผมจะใส่เป็น handling หมดเลย เพราะว่า handling ที่ผมแต่งตอนนี้มันต่ำมาก ซึ่ง stat หลักๆนะครับคร่าวๆเนี่ยตัว control จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ถ้าคิดว่าดีดเยอะไปเปลี่ยนจาก Bastion Horizontal Compensator เป็น Sandstorm Vertical ได้ครับ Handling นะครับ เข้า scope จะช้านิดนึงอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าระยะใกล้เนี่ยเราจะไม่ได้ เอ ดี เอส เราจะ hip fire เป็นหลัก เพราะฉะนั้น ห้าร้อย เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้แย่มากนะครับ ยังสามารถเล่นได้อยู่ แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ เปลี่ยน max เป็น สี่สิบ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้ได้เลย ส่วน Calibrate ครับผม ตัว Barrel เนี่ยผมจะให้อันบนอยู่ขวาสุดนะครับ เพิ่ม Firing Stability นิดนึง เพราะ Stability ปืนนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะส่ายนิดหน่อยครับผม แล้วก็ตัว length นะครับ muzzle velocity เนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่ากระสุนเรามันไม่ได้ช้าขนาดนั้น เรามันลด เอ ดี เอส speed ซึ่งเรามีน้อยอยู่แล้วด้วย Foregrip ครับเรื่อง control เนี่ยผมโอเคแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ปรับตรงนี้นะ เพราะว่าปรับแล้ว เอ ดี เอส speed ก็จะลดลงอีกครับ แต่ thickness ข้างล่างเนี่ยไปขวาสุดเลย Rear grip ครับ ขวาสุดทั้งคู่ แล้วก็ตัว stock ก็ขวาสุดทั้งคู่ครับ scope ก็แล้วแต่คนถนัดเหมือนเดิมครับผมเหมือนทุกคลิปเลย ส่วนของผมนะครับจะให้ซูมน้อยลงหน่อยเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เพราะว่าไม่ได้ยิงไกลมาก แล้วก็ไอตัวเนี้ยผมจะปรับเป็น ยี่สิบมิลลิเมตรตลอดอยู่แล้วครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็ไปดูคลิปเต็มที่ผมเล่นกันได้เลยครับ
Relink success has G T I scratching their heads, and they can't help but retaliate. The trenches are your first line of defense.
ไม่ ได้ครับ
Hold them here with all your might. Use artillery to carry out long-range engage immediately and assist Allied forces in guarding the objective.
เรามาเริ่มทีหลังอีกแล้ว ช่วงนี้ทำไมผมเข้าเกมทีหลังตลอดเลย เออทำไมตอนเล่น rank ไม่เห็นได้ ตอนเล่น rank คือมันก็ได้แต้มฟรีห้าแต้มไม่เห็นได้ตอนเล่น rank บ้างเลย
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
สมองเต็มเลย อืมโอ้ย
The enemy has taken Objective Alpha.
อืมเกิดตรงนี้ เฮ้ยหมอเราออกไปบู๊อ่ะ ไปด้วยหมอ
Smoke barrage ready.
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนไปเดินใหม่ โอ้แล้วเพื่อนก็บังกันยับเลย ตอนนี้วุ่นวายมากครับ โอ้แล้วใครอะ เห็นอยู่ปลายจอ เฮ้ยนาย
Sector Alpha is under enemy control.
แปะ แปะ ไปละ เออรถระเบิดไปละ เอาเหรอจะสู้เหรอ อืม นี่มีคนมา เจอแรงๆนี่แหละ
Artillery barrage ready.
กันในรถถังเต็มไปหมด
The enemy has taken objective Bravo one.
เต็มเลย
Strategic beacon ready to deploy.
Bravo one is now under enemy control.
สไน sniper sniper เหรอ sniper เหรอ อะไรนี่อะไรนี่อะไร นายนาย
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
สวัสดีนาย เอ้ยใคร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 ตกใจ ตกกระจายหมดเลย นี่มีคนมามีคนมาโอ้ยคนก็มาตรงนี้เหมือนกัน
Are clearing objective Bravo one.
ด่านเนี้ย แปลก โอ้ยรถถังห่วยไปเลี้ยว ไม่อยู่แล้ว นะครับโอ้ยได้สองตัว งง
Allied forces are engaging at objective Bravo two.
เนี่ย เนี่ย ไหนไหนไหน เลือดแล้วก็เข้าไปในนี้ปึ๊บอ่าหมดละ โอ้ยบอกแล้วหมอตานี้ตามเกี้ยเกาะโคตรดี หมอชุบเก่งไงผมโคตรชอบเลยว่ะ โอเค พวกหิวคิวเล่นข้างบนเหรอเล่นข้างบนเหรอหิวคิวกันเหรอไอ้พวกนี้
Roger that. Artillery barrage incoming.
Be advised, enemy troops are attacking objective Delta one. The enemy has taken objective Delta two.
เออยิงยิงไม่โดนเออ ยืนตรงนั้นก็ไม่ได้ฮะ ไป สวัสดี โอ้ยยิงไม่ตาย
Objective Delta two has been captured by the enemy.
เริ่มคุมปืนไม่ค่อยอยู่แล้ว ว่ะ แต่จริงๆแล้วที่ปรับ control ลงมีผลเยอะขนาดนั้นเหรอ แปะแปะไปละ แปะสองลูกปึ้งนั่นแหละรถพังลาก่อนเลย ฮิวฮิวฮิว ผม ผมกันให้แบบสุดๆละเต็มที่เต็มที่มาก กันไซส์แบบเต็มที่มาก เออกันไซส์เต็มที่มาก reload reload อันนี้ใครอีกใครอีกเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ศัตรู ใครไม่รู้มานี่
Copy. Control of objective Delta two. Be advised, enemy troops are attacking objective Delta two.
ไม่เป็นไร เออแปะแปะแปะโอ้ย อะไรวะ มาตรงนี้ทางนี้เฉยเลย เฮ้ยนาย นายไม่ได้ทางนี้ไม่ให้เข้าห้ามผ่านทางนี้ห้ามผ่าน นายนายทางนี้ห้ามผ่าน นายนายบอกว่าห้ามผ่านไงทางนี้ บอกแล้วว่าทางนี้ห้ามผ่าน ไม่ฟังกันเลยเว้ย รอเขาเยอะเดี๋ยวผมกันให้แบบ นายนายห้ามผ่านทางนี้ห้ามผ่าน มีมีคนเข้าด่านอยู่นะ ไม่นายนาย ตายซะ ตายซะ
Thanks to you. Launch. Roger that. Artillery barrage incoming.
เรารอตรงนู้นก่อน อืมห้าตัว ก็ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ยังไม่อิ่มแต่ก็ก็รองท้องได้ดีอยู่ฮะ
Enemy has taken objective Echo.
อันเนี้ยของชอบเลยอันเนี้ย อิ่มเลยปืนเนี้ย ถ้าปืนเนี้ยได้เล่นจนอิ่มแน่ อิ่มหนำสำราญ
Roger that. Artillery barrage incoming.
ตาย
Yes, hold it at all costs. Copy. Vehicle drop to target location.
อืมรถถังระเบิดฮะ
Smoke barrage ready.
We held on to the critical objective.
รถถังนี่แหละ เอ้าเกมผมเป็นไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ย
Roger that. Artillery barrage incoming.
ครับ อยู่ดีเน็ตก็หลุดอะไรวะ
All costs.
เออล่อมันก่อน
Hurry up.
เฮ้ยเขาให้สามสิบวิเอาชนะละ
We've held the line and the sector is secured. Operation complete. Well done.
กันว่านะครับ stream มันหลุดแต่เรายัง record ไว้อยู่ ก็แค่นะ อย่างน้อยๆก็นะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ใน YouTube แล้วก็ไปกด follow ใน X กันได้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ